สำหรับ
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดยโสธรล่าสุดมีรายงานว่าอำเภอไทยเจริญอำเภอเมืองยโสธรและอำเภอป่าติ้วอำเภอคำเขื่อนแก้วน้ำท่วมหนักผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรสั่งการให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำท่วม นายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ คุณกิติชัยกับคุณทักษิณาครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่าน
ค่ะ ค่ะสถานการณ์น้ำที่ยโสธรเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
ครับ ครับ ข้อมูลณวันนี้นะฮะตั้งแต่ผ่านคาจิกิมาแล้วก็ผ่าน พายุหนองฟ้ามาเนี่ยนะครับ ในพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับ พื้นที่ของเราเสียหายทั้งหมด สี่อำเภอ สิบสี่ ตำบล ห้าสิบเก้า หมู่บ้านนะครับ
ครับ
โดยสถานการณ์เนี่ยเริ่มนะฮะ ตั้งแต่วันที่ สี่นะครับ หลัง สี่ กันยายนนะฮะ เพราะว่าของเราเนี่ยได้รับทั้ง น้ำสะสมแล้วก็น้ำฝนนะฮะ คือมีทั้งน้ำท่าด้วยนะฮะ ก็ทำให้พื้นที่ของเราเสียหายตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองหมื่นหกพัน ไร่นะครับ สองหมื่นหกพัน ไร่นะครับ การประมงกับสิ่งสาธารณประโยชน์เนี่ยประมาณ สิบแปด แห่ง ตอนนี้ชาวบ้านนะพี่น้องประชาชนชาวยโสธรได้รับผลกระทบเนี่ยประมาณ สองพันแปดร้อย ราย นะครับ อันนี้เป็นการสำรวจในเบื้องต้นนะครับ ขณะนี้ทีม เจ้าหน้าที่ทางปภทางอำเภอทางท้องถิ่นท้องที่และเจ้าหน้าที่เกษตรนะฮะก็เร่งระดมให้การช่วยเหลือพร้อมกับการสำรวจด้วยครับ
ครับ ท่านครับจังหวัดยโสธรมีแผนการรับมือกับปริมาณน้ำในขณะนี้อย่างไรบ้างครับ
แผนการรับมือขณะนี้คือจริงๆเราวางแผนมาก่อนหน้านี้ สองสาม เดือนแล้วนะฮะว่าหากมีสถานการณ์จะทำอย่างไรนะฮะมีทั้งเฉพาะหน้าแล้วก็ ระยะกลางระยะยาวนะฮะคราวนี้ในณวันนี้ข้อมูลณวันนี้ในการให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็คือ ช่วงนี้นะฮะสถานการณ์เนี่ยร่องมรสุมได้เบาบางลงนะครับ
ครับ
บานประตูเขื่อนนะทั้งโดยเฉพาะเขื่อนยโสธรเนี่ยก็ได้ยกขึ้นทั้งแปดบานแล้วนะครับเรามีการพร่องน้ำนะฮะขณะนี้ลำน้ำสำคัญในจังหวัดเราเนี่ยที่ก่อให้เกิดสถานการณ์อุทกภัยนะฮะมีทั้งลำน้ำยังที่มาจากร้อยเอ็ดนะครับลำน้ำชีนะครับแล้วก็มีลำน้ำห้วยโพงนะครับและลำน้ำเซบายขณะนี้ลำน้ำทั้งหมดเนี่ย นะครับเราได้ ให้ ประสานกับชลประทานในการพร่องน้ำออกจากพื้นที่นะครับ ครับซึ่งขณะนี้หลายๆลำน้ำนี่ก็ลำน้ำก็กำลังลดลงนะครับแล้วก็แต่ยังไปสะสมอยู่ที่ท้ายเมือง นะครับซึ่งตอนนี้ก็ ทางอำเภอด้านล่างนะฮะที่ระดับน้ำกำลังเพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีคำเขื่อนแก้วกับมหาชนะชัยแล้วก็ขอวังนะครับ ส่วนที่ได้รับผลกระทบมาตั้งแต่วันที่สี่นี่ระดับน้ำกำลังลดลง ซึ่งหลังจากลดลงเนี่ยเราก็ได้ สั่งการไว้ล่วงหน้าแล้วว่าหากลดลงเนี่ยก็ให้เข้าสำรวจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในทันที นะครับส่วนที่กำลังเพิ่มขึ้นเนี่ยเรากำลังให้เฝ้าระวังนะครับซึ่งวันนี้ ทางจังหวัดก็จะลงไปดู จุดสำคัญของวันนี้ก็คือที่อำเภอมหาชนะชัยซึ่งเหลืออีกสิบเซนน้ำจะล้นขึ้นมาบนตลิ่งนะครับเข้าพื้นที่การเกษตรนะครับ
ครับ
ค่ะคาดว่าจะใช้เวลาสักประมาณกี่วันคะท่านผู้ว่าในการเร่งระบายในพื้นที่ท้ายในส่วนของมหาชนะชัยกับบริเวณคำเขื่อนแก้วค่ะ
ถ้าถ้าเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาพูดเนี่ยนะฮะว่าภายในสักเจ็ดวันเนี่ย นะครับภายในสักเจ็ดวันเนี่ย พื้นที่ฝนไม่ลงมา มาซ้ำเติมแล้วนะเราก็เราก็คงจะสามารถเข้าสู่ในสภาวะปกติได้ในประมาณสักสิบวัน
ครับ
นะครับในสักสักสิบวันนี้หมายถึงว่าพร่องน้ำจากลำน้ำหลักออกไปนะครับสักสิบวัน นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ไม่ได้ประมาทนะฮะเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าด้านล่างก็หนักเหมือนกันที่เขื่อนที่ออกจากเราไปจากค้อวังลำน้ำชีเนี่ยที่ไปที่เขื่อนธาตุน้อยขณะนี้ก็เริ่มสูงขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะในส่วนของเอ่อการระบายน้ำจากคำเขื่อนแก้วแล้วก็มหาชนะชัยเนี่ยพื้นที่รองรับน้ำต่อไปนี่พร้อมในการรองรับมากน้อยแค่ไหนคะท่าน
พร้อมครับคือขณะนี้ทางอำเภอนะฮะโดยเฉพาะอำเภอคำเขื่อนแก้วและมหาชนะชัยและค้อวังที่ ลำน้ำชีผ่านเนี่ยนะฮะพาดผ่านเนี่ยนะครับ ทาง แล้วก็มีลำเซบายด้วย ทางอำเภอนะฮะผมได้มีข้อสั่งการแล้วลงไปตรวจเตรียมความพร้อมแล้วนะฮะโดยเฉพาะหากเข้าบ้านเรือนเนี่ยก็คงจะต้องมีการอพยพหรือยกสิ่งของหนีน้ำนะฮะแต่คาดการณ์ว่าคงไม่กระทบ ชุมชนมากแต่จะไปกระทบกับพื้นที่ทางการเกษตรนะครับ นะครับซึ่งขณะนี้ก็ ก็เตรียมการไว้แล้วครับนะครับสำหรับความช่วยเหลือไม่ต้องเป็นห่วงครับเรามีทั้งเรือท้องแบนมีทั้งแมคโครนะฮะแล้วก็มีจุดพักพิงเตรียมไว้หมดแล้วครับ
ครับท่านครับการเตรียมความพร้อมรับมือหากมีพายุเข้ามาแทรกอีกลูกนะครับเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ในในในขณะนี้ทางจังหวัดเนี่ย ถ้าเราผ่านคาจิกิมากับน้องหนองฟ้ามาเนี่ย นะฮะ ถ้าไม่หนักกว่านี้นะฮะไม่หนักเท่ากับโพดุลปีหกสองเนี่ยเราเชื่อว่าเราเอาอยู่แต่อย่างไรก็ตามหาก ยกระดับไปถึงโพดุลเนี่ย เราก็พร้อมที่จะประสานงานหน่วยงานข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นทหารหรือปภเขตนะฮะเข้ามาช่วยเหลือ นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย เราดูจากการคาดการณ์ไม่น่าจะ ไม่น่าจะ สถานการณ์ไม่น่าจะหนักถึงขนาดนั้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ต้องขอขอบคุณทางพี่น้องประชาชนแล้วก็ทางพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็กำลังติดตามข่าวแล้วก็ ไม่ได้ประมาทแต่อย่างใดนะฮะทุกคนก็เตรียมความพร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัยนี่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะฮะเรือท้องเรือท้องแบนเครื่องสูบน้ำเราเตรียมไว้หมดครับเตรียมไว้นะฮะตอนนี้ยัง standby อยู่ฮะโดยเฉพาะในเขตชุมชนอำเภอเมืองนี่ก็ไม่ได้ประมาท ขณะนี้ก็ตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ไว้ หลายตัวแล้วนะฮะในจุดสำคัญที่เคยท่วมซึ่งตอนนี้ที่ผ่านมาเราก็ไม่ท่วมนะฮะในเขตอำเภอเมือง นะฮะเพราะว่าเราเร่งระบายน้ำออกล่วงหน้าครับ
ครับท้ายนี้อยากให้ท่านฝาก ถึง ประชาชนในพื้นที่ครับว่าให้มีความมั่นใจอย่างไรบ้างครับ
ครับในในเบื้องต้นนี้ก็ต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนนะฮะว่า ทางจังหวัดนะครับไม่ว่า จังหวัดยโสธรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของอำเภอหรือทางเทศบาลอบต นะฮะปภจังหวัดนะฮะพวกเราช่วยกันผนึกกำลังในการเฝ้าระวังและคอยให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับเราพร้อมที่จะเข้าสู่รับสถานการณ์แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย นะฮะอยากให้พี่น้องนะครับ ไม่ต้องตื่นตระหนกนะฮะเพียงแต่ว่าขอให้ท่านนะครับ รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะครับรับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องโดยเฉพาะอยากให้เป็นข่าวข่าวสารจากทางราชการนะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับมีการเตือนทาง cell broadcast โดยกรมปภนะครับอันนี้ก็ขอให้ติดตามด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามในพื้นที่เพื่อให้ถึงในเชิงลึกมากที่สุดเนี่ยเราจะมีการประสานทางหอกระจายข่าวแล้วก็ไลน์ เฟซบุ๊ก นะฮะทางโซเชียลลงไปที่กำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชนด้วยก็ขอให้ติดตามด้วยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ท่านผู้ว่ามาให้ข้อมูลนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยรวมไปถึงเจ้าหน้าที่นะคะที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกท่านขอบคุณมากค่ะท่าน
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ